ให้ทีมงานจงโชคดีโชค
บั้งไฟที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับผมในฐานที่หนึ่งก็คือ
ด้านหน้าปลอดภัยด้านหลังปลอดภัยซ้ายขวาปลอดภัยนับหนึ่ง
บั้งไฟของทีมงานแอดเทวดานะครับผม
หนึ่งสองสามไปครับแอดเทวดา
โอ้ไปลักษณะนี้ ไม่ธรรมดาแล้ว
ในช่วงต้นนะครับผมพุ่งทะยานขึ้นไปเหมือนว่าจะไปได้สวยนะครับ แต่พอช่วงปลายนะครับผม เสียจังหวะนะครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
หางสะบัดลำดาบนะครับผมควงสวรรค์เลยนะครับผมเป็นเกลียว เป็นเกลียวคือจังใส่ไก่เลยนะครับผม กะมาลุ้นกันนะครับผมว่า เมื่ออาการแบบนี้นะครับ
ออกจากทางองศาบสวยงามนะครับก็ไปดึงเจ้าของไว้นะครับสำหรับที่แมนแอด
ลำโตสิเบาดีได้ส่ำใดสิทำเวลาได้ส่ำใดนะครับผมมาลุ้นกันครับผม
เทวดา นั่นจะไหลเข้ามาหาฝ่าดำก้อนต้องเนาะจะเพิ่งฝ่าดำขึ้นไปนะครับเนี่ย ไหลเบียดด้านซ้ายนะ นะครับ ไหลผ่านลงมา จะลงมากระทบมองฝ่าดำตั้งซ้ำ ฝ่าดำนั่นนะนะครับชั้นที่สองนั่น น่าเอาไหมนะครับหลุดจากฝ่าดำมาเป็นฝ่า ขาวแจ้งพื้นเดียวนะครับ แสพื้นลงไปครับ สองร้อยสิบคะแนนนะครับ